หรือไม่ เชิญครับ
ผมวางกรอบไว้แค่ไม่ถึงแสน
ครับ
นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ค่าสมัคร 50,000 เหลืออีก 50,000 นะครับกินไปครึ่งหนึ่งแล้วของผม เสร็จแล้วผมก็ใช้ โซเชียล
ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้ลูกสาว ลูกสาวกำลังดังใน TikTok อะนางน้องชาบูนะครับ คนดู 8 ล้านกว่า
ครับ โอ
นะครับ <laughs> ที่แต่งหน้าแต่งตาอะไรเนี่ย
้
ใช้ลูกสาวเนี่ยช่วยอีกทางหนึ่งเป็นการสร้างคอนเทนต์นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ผมก็มีรถปิกอัพคันเล็กๆอยู่คันหนึ่งก็ติดป้ายอะไรแค่นั้นเองครับ เพราะว่ามาครั้งนี้เนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยผู้นำต้องประเมินตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเองเนี่ย ชนะการเลือกตั้งไหม
ครับ
ถูกไหมผมใช้100,000 7ตัวเต็งมีคนหนึ่งที่ชนะอีก6ตัวเต็งเนี่ย ก็ร่วงใช้เป็นร้อยๆก็ร่วงเหมือนกัน
ครับ
มีผู้ชนะเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นมันแตกต่างอะไรกัน ระหว่างผมใช้ไม่ถึงแสนกับใช้100 ล้านนะครับและผมบอกได้เลยว่าผมมาไม่ได้เพื่อชนะ
ครับ
ผมมาเพื่อสร้างตำนานให้กับคนรุ่นใหม่ ครับ
อ๋อสร้างตำนานด้วยเงิน100,000
พอแล้วครับ
ต่อไปครับท่านต่อไป